สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 15นาฬิกา28 นาทีนะครับ ตอนนี้ป้อมประนอมอยู่ที่ 5 แยกลาดพร้าวหรือสวนจตุจักรนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดคนกระทำความผิดเยอะมากนะครับ บอกเลยส่วนมากจะเยอะมาก ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปชมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกลาง สุดยอดขยัน แห่งปีนะครับ 2567 ด้วยความสุภาพนะครับ ไปชมกันนะครับทุกคน ไป
ยืนดักกันแบบนี้เลยครับได้ดีครับห้าแยกลาดพร้าวครับห้าแยกลาดพร้าว นี่มาสอง